อ่าเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวครบแล้วเนาะ
เออมันดีอ่ะความตับเนาะ
ตับเขาจะแบบคลุกคลิก เราก็ชอบตับแบบนี้นี่แหละ
เราชอบตับแบบนี้
อืมกลมกล่อมมันหอมเลยวะ
นิ่มแล้วน้ำจิ้มดีมาก หอมพริกแห้งที่เขาคั่วมันแบบขึ้นจมูกเลยเอออร่อยอร่อยจริงๆแถมบรรยากาศคือริมน้ำสบายสบาย
ริมน้ำสบายใจ นั่งกินแล้วสบายตาสบายใจ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกินกับร
สวัสดีค่ะ กินกับรูม
รูมอีกแลู
ม
้ว่
นี ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อ่า
ปทุมธานี ปทุมธานีเนี่ยของกินเยอะมาก
ขึ้นชื่อว่าปทุมธานีจะนึกถึงอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ต้องเนื้อเท่านั้น
เราก็แบบอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็เลยไป search หาดูพอ
ใช่
search ดูปุ๊บ ก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก้ามปู
ใช่
เขาบอกว่าเห็นเรื่องเนื้อเนาะ
มีเนื้อมีเอ็นแก้วคือแบบน่ากินมาก
ที่สำคัญคือบรรยากาศมันน่านั่ง เพราะว่าร้านมันอยู่ริมคลองริมบึงอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยมันก็จะทำ feel ธรรมชาติแล้วเนาะ
ใช
ได้ได้ feel ค่วามเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้เลย
รสชาติจะเป็นยังไง จะฟินแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน
เออ
เจ้าของร้านเขาก็ได้แจ้งมาว่า วันนี้เนื้อไม่มีเสียใจอ่ะโอ้
เออนี่แต่กะตั้งใจมากินเนื้อ
เพราะว่า เพราะว่า
มากินเนื้อ
ร้านน่ะเพิ่งเปิดหน้าร้านหลังจากช่วงมาตรการโควิด
ใช่
อ่าก็เลยทำให้ของอาจจะยังไม่ครบ
ก็เลยไม่ได้ส่ง
มีแต่หมู แต่ไม่เป็นไรความฟินยังเหมือนเดิม
เออ
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าเราสั่งอะไรบ้าง
เออ
ครับแล้วเป็นอะไรดีครับ
เส้นเล็กพิเศษ หมูสองชาม
เดี๋ยวไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะครับ
ได้
อ่าเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวครบแล้วเนาะทุกคนสั่งเส้นเล็กหมดเลยไม่สั่งเส้นอะไรเลย
นี่ อุ๊ยโอ้โอ้
อันนี้คือจะเป็นเนื้อหมูหมดเลยนะคะใช่พิเศษ
ใช่ อันนี้คือพิเศษแล้วก็อันนี้คือ
อ่าอันนี้จะสิบห้าบาทอันนี้สามสิบบาทเนี่ยสังเกตไหมว่ามันจะมีตับตับเขาจะแบบคลุกคลิก
ธรรมดานะคะ เออมันดีอ่ะความตับเนาะ
เราก็ชอบตับแบบนี้นี่แหละ
เราชอบตับแบบนี้
ใช่กินแล้วมันจะนิ่มๆเนาะ
อืม ปกติตาชอบสดสดอ่ะชิมชิม
ดูออก ใช่
แสบเอาวุธนะคะ หอมอ่ะ มันหอมอ่ะ
อืมกลมกล่อมมันหอมเลยวะ
หอมเครื่องเทศ
กินดูดิมันเป็นเครื่องเทศอะไรสักอย่างมันโดดขึ้นมาเลย
เออ มันลอยออกมาเลย
บายทางตรงไม่ต้องอ้อมตับอร่อยมาก
เฮ้ยสิบห้าบาทเขาก็เยอะนะมีครบทุกอย่างเลย
นี่คือลูกจิ้มคือรวมทุกอย่างมีทั้งเนื้อหมูตุ๋น
หมูตุ๋น
ลูกชิ้นหมูตับเนี่ยของชอบเลยจะจะสดให้หมด
อืม เออ
ก็จะมีน้ำจิ้ม นิ่มไหม
เป็นไง
ดูต้องนิ่มแน่เลย
นิ่มแล้วน้ำจิ้มดีมากหอมพริกแห้งที่เขาคั่วมันแบบขึ้นจมูกเลยเอออร่อยอร่อยจริงๆ
เดี๋ยวมาชิมน้ำนะ เออมันหอมเครื่องเทศเนาะ แล้วก็กินกันเสร็จแล้วนะจ๊ะหมูเขานุ่มมากนุ่ม
ใช่นิ่ม
มันก็จะมีเครื่องเทศอะไรสักอย่าง
จริงๆอ่า
แล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มที่กลมกล่อมแล้วก็
แล้วก็ เป็นไง
เออ
หอมพริกแห้งที่แบบเหมือนจะคั่วเองอ่ะมันหอมขึ้นจมูกจริงๆ
เออ อ่า อ่า ส่วนตัวก๋วยเตี๋ยวนะน้ำซุปหอมมากกลมกล่อม
แล้วก็ตับมันก็กำลังดี
เออแต่ถูกใจตับมาก
เออกินไปเยอะเลย
อืม
แถมบรรยากาศคือริมน้ำสบายสบาย
ริมน้ำสบายใจนั่งกินแล้วสบายตาสบายใจ แล้วก็ขอฝากร้านนี้ไว้อีกร้านหนึ่งนะก้ามปูก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมธานี
ราคาไม่แพงบริการดีเวอร์
ราคาไม่แพงใช่เจ้าของร้านใจดี
แล้วก็
คือแบบ
มากเพิ่งเปิดให้นั่งในร้านเนาะก็มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะแล้วก็ฝากรายการ
กินกับรูม
กินกับรูมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทั้งเพจและ
วันนี้เรา
YouTube
เออ
บ๊ายบายแล้วเจอกันเทปหน้านะค่ะ
สวัสดี
กินก๋วยเตี๋ยวเรือขาดไม่ได้เลยนะแคบหมู
แคบหมู
แคบหมู
ไม่เป็นแค่หมูอยู่นี่
เออ